สวัสดีทุกคนนะครับผม <laughs> วันนี้นะครับเราจะไม่ได้มา cast เกมอะไรทั้งนั้น วันนี้เราจะมาอยู่ในช่วงโคตรเกรียนนะครับ ก็ <laughs> วันนี้แหละ วันนี้ครับเราจะมาเกรียนในเกม Minecraft กันนั่นเอง <laughs> ในโหมด Multiplayer นะครับ ซึ่งวันเราไปเกรียนนะครับ ก็คือเซิร์ฟที่มีชื่อว่า PVP Master นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟที่ผมเป็น staff อยู่ในเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับ ซึ่งคอยดูแลนะครับ วันนี้เราจะมาเป็นคนเกรียนเขากันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวรู้เลยนะ เข้าไปแล้วเยี่ยม โอเคนะ ขอปิด password แป๊บหนึ่งแล้วกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เรามาแล้วเห็นยังเห็นของผมยังครับ แม่ ทางคุณ r e s Gamer ที วี เนี่ยก็ให้ของผมมาเยอะมากเช่นกันนะครับ นะ เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ ไป เดี๋ยวมีมีไวรัสบอกไม่มีครับ แม่ ไป <laughs> ซันนี่ อะไร อะไร what what เรียกผมทำไม <laughs> what <laughs> มาไหน โอเค เปิดแบนดิตแป๊บ มา อูโจ อูโจ เดี๋ยวแป๊บนึงนี่เกมโอ้โห นี่กูมาเกมหรือมาอะไรเนี่ย โอ้ <laughs> ไอสัตว์เอ้ย เฮ้ยอย่าโจมตีกู sorry เฮ้ย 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 record คลิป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  มา อยู่ไหน เจ้าอยู่ที่ไหน มาให้ฉันคิวยิงยิงตึกตึกเฮียอะไรอ่ะไอ้เฮียปืนเฮียอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงอย่ารีบอย่ารีบอี มึงไปไหน ยิงยิงยิง ขอโทษขอโทษ sorry sorry กูเคยยิงกูวะ แป๊บนึงนะ อะไรอะโอ้โหเฮียสไนนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงมันมีวัวครับตอนนี้โอ้โหมันเป็นแหม่ต้องเปิดเพลงด้วยแน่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 โอ้ โอ้ เดี๋ยวเรากี่นัดแล้ววะเฮียอะไรเยอะเยอะสไนบ้างนะ เอาชิบหายแล้วครับ ไอเดี๋ยวกูเล่นลูกสนอยู่ไอ้สัสไอ้สัสไอ้สัสเย้ อะไรครับโบจะสู้กับผมเหรอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ <laughs> ฉันบอกเธอแล้วฉันบอกเธอแล้วว่าเป็นใคร นั่นคือเมืองอะไร <laughs> เออ ไอ คิว now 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 <laughs> ไอ้สัตว์ไอ้เก๊กเก๊กเก๊กนี่เมืองนี้น่าจะเยอะนะฮะ แม่ไม่รู้ซะแล้วผมคือผมคือซันนี่จอมเกลียนนะครับแม่ไวรัสเกมเมอร์มาอยู่ไหมอ่าเป็นมันเป็นโอกาสดีของผมนั่นเองนะที่มาเกลียน <laughs> ไอสัตว์เอ้ยไอสัตว์อยู่ไหนแม่ผมไม่เกลียนอยู่ไม่ได้ครับ อ่าคุณน้อยไม่ไม่แหลมอ่ะเดี๋ยวพาสเดี๋ยวเตรียมดูแล้วกันนะครับ พาสกูยิงกลาดแม่งมั่วหมดเลย เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เฮ้ยไปไหนกันหมดอ่ะ เช็ดเป็ด นะครับก็หาแป๊บนึงแล้วบอลโอ้โอ้ จะเอ what จะเอ what what โอ้ shit man โอ้ shit fuck โอเคอ้าวสัตว์ กำเบย เอาของมาฆ่าใครเนี่ยโอ้พูดปัญญาอ่อนแหละมาอย่าพูดด่าเขาอะ เนสเคปให้อภัยอาร์เมอร์ไหมอะ โอ้โห safe zone ครับนี่ห้องน้ำคือ safe zone ครับแต่โอ้ โอ้ออกแล้ว โอ้ เอ๊ะเก๊ะเก๊ะเก๊ะเอาไปไหนกันหมดอ่ะโหแม่งไม่มาเลยอ่ะยังไม่ได้ฟิล โอเคเดี๋ยวมิสเตอร์สตาร์แหละ มากินไก่แป๊บ ได้ไก่ไหม <laughs> เฮ้ยอยากทราบว่าตอนนี้พวกนั้นไปไหนหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคือกูอยากคิวมากเลยตอนนี้กูอยากจะฆ่าแม่งให้หมดนะครับเพราะกูมีปืนอยู่แปดร้อยสี่สิบเจ็ดนัดเองครับขอบคุณท่านไวรัสเกมเมอร์ที่เอาของให้ผมมา support อย่างแรงเลยนะครับขอบคุณมากเลย เย้ แม่ก็เราเป็น staff ในเซิร์ฟนี้นะครับเราต้องมาเกรียนกันหน่อยนะฮะในช่วงโคตรเกรียนนะครับ ไหนแม่มากันหน่อยดี ไม่มาอยู่ไม่ได้นะผมเนี่ยโอ้เชดเด้นะ ไปไหนกันแล้วอะโอ้ดูแม่งป๊อตมาป๊อตไม่ไฟเหรอฮะเห็นว่าอยากไฟเมื่อกี้ อะไร โอ้มานี่อยู่ยิงแม่งนะไหนครับเราเจอเราเจอเราเจอชื่ออะไรครับ เฮ้ยต้องเข้าไปฆ่าครับแม่เราฆ่าลิสไตล์แล้วก็จบ part กันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็มาตอน part หน้าแล้วกันเพราะ part หน้าเราจะคุดเรียนกว่านี้ นะ ที่ไหนแหละ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยเจ้า นี่เขายิงกันอยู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 ่นี่อะไรอะไร poison เหรอ poison โอ้ poison staff โอ้โหเพื่อนผมเอง <laughs> poison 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 โอ้โหโอ้โห เฮ้ย snipe มี snipe ว่ะ ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ คนเหรอคนโอ้ มากูอยากทราบว่าใครตายก่อน เออ Poison Poison is a very poison Poison Fuck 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 What the fuck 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 ไอ้สัสพ่อมึงตาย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  แหม่ โอเคนะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกัน part หน้านะ part หน้าเราเราจะถ่ายกันตอนนะครับเพราะนี้ประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับแหม่พอยพอยซันเนี่ย มาทำจบคลิปนะฮะแม่โอ้ว่าจะคลิปน่าจะยาวกว่านี้นะครับก็ เดี๋ยวต้อง Poison อี Poison ไอ้เหี้ย ทำไมกูไม่ได้ Poison ไม่น่าไปหา Poison เลยแม่งสิ่งแปลกเลยนะครับโอเคก็ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม <laughs> มาเจอกันใหม่แล้วกันนะน้อง ไม่ทันในวาร์ปเลยเนี่ยโอเค ไปลาก่อนบานนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ย ชิบหายแล้วกูเดินไม่ได้ โอเคครับ ไหน hello เฮ้ยออกมาออกมากูเตี๋ยวขอปิดท้ายคลิปครับ ทำไมถึงทำกับฉัน ได้ เดี๋ยว <laughs> กูพร้อมยิงแล้วเอาไปเลยน้องสาว อีโกนโกนโกนโอ้โหเต้นสไนเลย เล่นของหนักนี่หว่าเล่นของหนักนี่หว่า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  อ๋อ โอ้เฮ้ยจบโอ้เหี้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยววิเราควรอะไรเนี่ย เอ่อในงานนี้นะคะอันนี้ได้หนีจากคุกไวรัสเจลนะคะอะไรล่ะคะทำไมล่ะคะ อะอะไรวะ โอเคครับแค่นี้ โอเคบานแล้วกันบานบานบาน อ๋อคือผมเป็นคนออกจากคุกนั่นเอง <laughs> ขอบคุณเซิร์ฟอ่ะ PVP Master ด้วยครับถ้าอยากจะมาเล่นเซิร์ฟสูงแบบนี้นะครับก็ มาเล่นกันได้นะครับแล้วก็มาเจอผมสุดเกรียนได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> นี่นี่นี่ตัวดีเอาไปไหนละ อีตัวดี ไอ้ Poison อะไรกันนะตอนนี้คะแนนต่อไป <laughs> โอ้โห มามาอโดเดี๋ยวนะต่อไปต้องต่อครับ โอ้โดมีคนรายงานด้วยนะว่าอยู่ผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้เชดเด้ เย็ดเด้ <laughs> โอเคครับ แค่นี้แหละ เจอกัน part สองแล้วกันนะ part สองเราจะเป็นการที่ <laughs> บานหัวเราะซะเยอะเลยสัตว์เอ้ยไปแล้วบานเออ อ๋อ